พร
ดูข้อมูลทั้งคู่โอ้โหอายุนี่ต่างกัน12ครับ
ลุยทันทีครับไทยงานเลครับ ต่างคนต่างบวกกันตั้งแต่หัววันเลย ต่อยกันในรูปแบบ Muay Hardcore มวยพันดุครับ เดินสาวหมัดใส่เลยครับไทยงานเลก็มีโต้ครับ โอ้เร่งปิดเกมเลยครับสำหรับ มาริยาชอธนาพรครับ ขยับไปมีโต้มีสวนตลอดครับไทยงานเล ก็ถือว่าดับเครื่องชนด้วยกันทั้งคู่เลยครับต่างคนต่างแลกต่างคนต่างบวกครับ
โอ้ดูครับต่อยกันผู้หญิงต่อยกันนะครับเนี่ย ไม่มีช่องว่างไม่มีช่องไฟเลยครับ โอ้เก่าจริงๆครับ ไทยหงาเลนี่อายุเยอะจริงแต่ฟิตเปรี้ยเลยครับ ดูออกหมัดครับ โอ้มาริยาเองก็
โอ้ย
โอ้ย โดนไปก็มีอาการเหมือนกันครับ
แม้ว่าวัย34นี่ยังถือว่าแกร่งนะครับทางด้านของไทยงานเล
และที่สำคัญมาซ้อมที่แฟร์เทคครับโอ้โหร่างกายนี่ปึกแน่นอนครับ ส่วนมาริยานี่โอ้ต้อง อาศัยประสบการณ์เชิงมวยไทยแล้วล่ะครับ
แต่จะเดินลุยวงในครับไทยงานเลชิงตีก่อน
ตีได้เหมือนกันครับมาริยา
มีศอกครับ
โอ้สวยครับโอ้แต่โดนหมัดครับมาริยา โอ้ ต้องเกาะเลยครับโดนหมัดของไทยงานเลเข้าไปครับ
โอ้ความหนักหน่วงนี่เห็นชัดครับไทยงานเลนี่เหนือกว่าเยอะ
กด โอ้ทำได้ดีเลยครับไทยงานเลชุดนี้ครับ โอ้หักศอกสวยครับมาริยา โอ้ศอกซ้ายหน้าทำได้ดีครับ
เดินเข้าไปเจอหมัดของไทยงานเลครับ ต้องประกบวงในเลยครับโอ้อยู่วงนอกนี่โดนเยอะครับ
โอ้
หมัดของไทยงานเลนี่ แม่นยำครับ
แต่ลำศอกหลายๆที่นี่มีโอกาสได้นะครับมาริยาครับ อาจจะเรียกเลือดของไทยงานเลได้ดูมาอีกแล้วครับหักศอก โอ้
โอ้โห
ย หมัดแรกกระศอกครับ
แค่ดีคนละอย่างจริงๆครับคู่นี้
นี่ครับไทยงานเลสาวหมัด มาริยานี่หักศอกใส่ครับ
อยู่ที่ความแม่นยำอยู่ที่จังหวะของแต่ละคนแล้วนะครับแบบนี้ มีดีทั้งคู่ครับ หมด
โอ้
โอ้โห
ยมาอีกแล้วครับ
แม่ยิ่งชมยิ่งโชว์ครับมาริยา วงในตอนนี้เริ่มจะแข็งแรงมากขึ้นเลยครับ ถีบยันไว้ครับเกาะวงในโอ้ก็คงรู้นะครับว่าอยู่วงนอกนี่โดนหมัดของไทยหงานเลนี่อาจจะไม่ค่อยดีครับ ขยับขู่เลย
โอ้ยมีศอกอีก โอ้วงในป้ายหน้าครับโอ้เข่านี่ดูเหมือนจะแม่ใกล้เคียงครับต่างคนต่างตีครับ
ดีขึ้นครับวงใน ยกนี้สำหรับไทยงานเลครับ
ดูแกก้าวกาจะหักศอกอีกแล้วครับมาริยา โอ้แต่ไม่ทันหมัดของไทยงานเลครับ
โอ้นี่ครับศอกนี่รำเป็นว่าเล่นเลย
โอ้หมัดแม่นครับไทยงานเล โอ้ย
โอ้โห
โดนนะครับศอกกลับไทยงานเลครับ
กล้าใช้ซะด้วยนะครับ
โอ้ หน้าสะบัดเลยครับมาริยา
อยู่วงนอกเลยครับ เปลี่ยนแผนเลยครับมาริยา
โอ้วงในนี่โอ้ยศอกแรกกับหมัดครับ หมัดขวาครับของไทยงานเลครับ
โอ้ใครพลาดใครโดนจริงๆครับคู่นี้ ก้าวครับรัดวงในตี ศอกนี่ก็ฟันไทยงานเลยยังไม่แตกสักทีนะครับมันเป็นศอกแบบเต็มใบนะครับไม่ได้ศอกแบบโดนแบบเฉียวๆ
แม่ขณะที่มาริยาเองก็หน้าปูดเหมือนกันโดนหมัดไทยมาหงานเลไปหลายหมัดแล้วครับโดนอีกแล้ว
โอ้โหถอยกรูดนะครับเจอหมัดชุดนี้เข้าไป
โอ้โหแกเหวี่ยงนี่น่ากลัวครับไทยหงานเล รัดวงใน
แต่ถือว่าเป็นการป้องกันตัวไปด้วยครับรัดแบบนี้
โอ้โหใกล้เคียงมากๆครับคู่นี้ครับ โอ้ได้คนละทีดีคนละแบบครับโอ้ได้หมัดอีก
เอาโดนหมัด เอาลุยเอาคืนเลยครับมาริยาครับ แต่ผลัดกันรุกผลัดกันรับจริงๆคู่นี้ ใครโดนคนนั้นก็พยายามจะเอาคืนครับ หักศอกมา เอาเจอหมัดซ้ายบวกกันเลยครับบวกอีกหนึ่งชุดครับช่วงปลายยก แหมขยับเข้ามาใกล้ครับไทยงานเล หัวล่างก่อนโอ้โหตบฮุกซ้าย
โอ้ย
แม่มาแบบเรื่อยๆมาแบบเครื่องดีเซลครับไทยงานเล อาจจะไม่ได้หนักหน่วงแบบโป้งเปี้ยงป้างนะครับ ปักหลักเลยครับไม่มีใครถอยครับคู่นี้ ถีบยันไว้
โอ้ยหัวแข้งครับไทยงานเล โอ้เตะหลุดโดดโอ
โอ้โห้
ย
แม่จังหวะหลุดที่โดนบาดตลอดครับเอามาอีกหนึ่งชุด
โอ้ หมัดออกได้แม่นนะครับไทยงานเลครับ
ดูเหมือนว่ายิ่งต่อยยิ่งมีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆครับนักชกอเมริกัน โดยเฉพาะหมัดนี่เลยครับโอ้โหหลังๆนี่ออกแล้วก็เข้าตลอดครับ
ขณะที่ศอกของมาริยาเนี่ยดูจะหายไปครับช่วงนี้ครับ
ต้องขยันขึ้นครับมาริยา
อ้าวยังไม่ถึงอีกครับมาริยา โดนซ้ายของไทยงานเลเข้าไปอีกครับขวา โอ้ย
เอา โอ้โหมีอาการเลยครับ
เอ้าโอ้มีหมัดสะบัดกลับหลังอีกครับไทยงานเลโอ้โห
ดูเหมือนว่าจะจับจังหวะได้แล้วนะครับไทยงานเล
โอ้ขณะที่มาริยาเองนี่ โอ้ดูจะช้าลงไปอะครับ วงในตีได้ไหม มาริยาตี โอ้แต่ก็ไม่ชัดนะครับ
ผ่านไปแล้วครึ่งยกครับเหลือครึ่งทาง โอ้ดูยังแข็งแรงครับไทยงานเล ไต่ล่างครับ
โอ้ต้องยอมรับไทยงานเลจริงครับโอ้34 ปีครับแต่ฟิตดีเปรี้ยจริงๆครับ
ตักฮุกซ้ายได้ครับต่อยเอามาริยานี่กระเด็นออกไป
โอ้ได้อีกแล้วครับซ้าย ต้องโอ้ยแตกหรือเปล่าครับไทยงานเลครับ
โอ้โหตายตาครับ
โอ้โดนจนได้ครับ นี่ครับศอกปักๆแบบนี้เฉียวๆนี่แหละครับที่บอกมันแตกอะครับ
โอ้โหบวกศอกอีกแล้วครับ โอ้ต้องให้กรรมการดูเลยครับ
โอ้ต้องให้หมอดูหน่อยครับโอ้เจ้าตัวบอกสบายค่ะ โอ้ศอกเฉียวๆนี่แหละที่มันแตกครับ
โชคดีนะครับที่มันเป็นใต้ตาครับเลือดนี่มันไม่มีทางไหลเข้าตาอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วโชคดีที่มันเป็นช่วงท้ายปลายยก3แล้วด้วยครับไทยงานเล โอ้ยเดินต่อยอีก
แบบนี้บุกแหลกเลยครับ
ถ้าเกิดไปเกิดเหตุช่วงต้นยกหนึ่งนี่โอ้เกมการชกคงจะเปลี่ยนไปอีกแบบเลยครับ เป็นสาวอเมริกันเชื้อสายเวียดนามครับไทยหงานเลครับเอาชนะคะแนนไปได้เฉือนไปแบบสุดมันเลยครับคู่นี้